สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกล้อง Wi-Fi ตัวหนึ่งนะครับเป็นกล้อง Wi-Fi รุ่น WIOT หนึ่งศูนย์สามห้า นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้อง Baby Monitor นะครับผมก็เป็นกล้องสำหรับเอาไว้ช่วยเลี้ยงดูเด็กน้อยนะครับผม ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ท่านใดนะครับที่อยากจะลองเอาเทคโนโลยีนะครับเข้าไปช่วยในการเลี้ยงลูกนะครับก็สามารถดูได้นะครับผมว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีความสามารถอะไรอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับผม ถ้าให้พูดถึงคุณสมบัติคร่าวๆนะครับกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องที่มีความละเอียดภาพอยู่ที่ สามล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็รองรับ Memory Card นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับแล้วก็สามารถสนทนาสองฝ่ายได้นะครับผม สำหรับการออกแบบตัวกล้องนะครับก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบว่าดูตะมุตะมินะครับแล้วก็ ทางด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นช่องใส่ Memory Card นะครับแล้วก็ทางด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนในปุ่มของ จะเป็นในส่วนของปุ่ม Reset นะครับแล้วก็ช่องเสียบไฟนะครับเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้านะครับก็จะมี ปุ่มนะครับปุ่มตัวนี้นะครับเมื่อกดปุ๊บนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับหรือว่าเป็นการโทรเข้ามาหาที่จอนะครับเพื่อให้เราได้กดรับแล้วก็พูดคุยกับคนที่อยู่หน้ากล้องนะครับ ด้านหลังก็จะมีลำโพงนะครับในส่วนนี้ ส่วนตัวจอนะครับตัวจอจะเป็นจอขนาด ห้า นิ้วนะครับผมแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ ในจอนะครับก็จะมีเมนูต่างๆนะครับให้เราเลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดเสียงนะครับก็คือเป็นการฟังเสียงที่กล้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการปรับความสว่างหน้าจอนี้ก็จะเป็นแคปภาพนะครับก็คือ snapshot แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับกดบันทึกแบบวิดีโอสดแบบนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเข้าไปดูไฟล์นะครับไปดูไฟล์ที่เรากดแคปภาพหรือว่าบันทึกไว้นะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของเปิดเพลงครับผมเปิดเพลงตัวกล้องนะครับซึ่งกล้องตัวนี้จะมีเพลงอยู่นะครับไว้กล่อมลูกน้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟนะครับ เรามาดูกันในส่วนของการเพิ่มกล้องตัวนี้เข้าในแอปนะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้อง ไอ โอ ที นะครับก็ยังจะใช้เป็นแอป WATASHI ไอ โอ ที อยู่นะครับผม วิธีการเพิ่มกล้องนะครับก็หลังจากที่เรากด Reset นะครับแนะนำให้กดแช่ไว้สิบวินาทีนะครับแล้วดูที่ไฟนะครับด้านหน้าถ้ามันกระพริบเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ในตัวแอปนะครับเราก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็มากดบวกที่ด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับแล้วก็เลือกเป็นกล้อง และล็อกนะครับทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กล้อง smart วงเล็บ Wi-Fi นะครับแล้วก็กด ติ๊กถัดไปนะครับแล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi นะครับเลือก Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาแบบนี้นะครับลักษณะก็จะเป็นการ add แบบเดียวกับกล้อง ไอ โอ ที เลยนะครับผมแล้วก็ไปเจาะที่หน้ากล้องนะครับ ถ้ากล้องสแกนติดแบบนี้นะครับก็จะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งนะครับแล้วกด I heard a prompt ไปเลยนะครับแล้วก็รอการเชื่อมต่อนะครับทีนี้ ครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี ขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นเลยนะครับผม ทีนี้กล้องก็จะ แสดงภาพขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูฟีเจอร์ หรือว่าคุณสมบัติภายในแอปก่อนนะครับ ว่ามัน มีอะไรบ้างนะครับผมก็ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ หมุนขึ้นลงนะครับของตัวกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ รูปที่เป็นตรงเนี้ยเรากดปุ๊บ มันจะเป็นการคอลเลยครับผมก็คือการสนทนาสองฝ่ายเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นปิดเสียงนะครับเห็นว่าข้างบนนะครับเขาจะมีตัววัดอุณหภูมิมาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้จะมีตัว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมานะครับผมอย่างตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะครับความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดเรานะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ Lullaby เอ่อ Lullaby นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเปิดเสียงนะครับ เป็นการเปิดเสียงเพลงนะครับกล่อมเด็กอ่ะลองเปิดดูนะครับ ตัวนี้เราก็ลองเล่นดูนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีแท็กอยู่ประมาณสามแท็กนะครับ เป็นการเปิดกล่อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเร่งเสียงนะครับ ถ้าต้องการให้เสียงดังขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น list เพลงของเขานะครับ จะมีอยู่สามเพลงนะครับ ส่วนเพลงที่สี่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเสียง noise นะครับผม อ่านี่จะเป็นในเรื่องของตัวเพลงนะครับ หรี่เสียงได้นะครับ เดี๋ยวมาดูในโหมดต่อไปนะครับ จะเป็นโหมด light นะครับ light ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นการเปิดไฟนะครับ เป็นการเปิดไฟ ที่ตัวกล้องนะครับผม ตัวกล้องก็จะมีเป็นโคมไฟอยู่นะครับ เราก็ลองเปิดดูนะครับ อ่าอันนี้เราก็เปิดไฟก็จะขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดให้เราเลือกนะครับ ผมว่าจะ เปิดแบบไหนนะครับ ก็จะมีแบบไล่เฉดหรือว่าเป็นสีสีแบบนี้นะครับ หรือจะเปิดสีเป็นโทนนั้นตลอดเลยนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลือกโทนได้นะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของไฟ แล้วก็ยังจะเป็นในส่วนของ motion detect นะครับ แล้วก็การตรวจจับเสียงนะครับ sound detection ตรงนี้นะครับ sound detection ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของถ้ามีเสียงพูดคุยกันอยู่ที่กล้องนะครับ หรือว่ามีเสียงนะมีการตรวจจับเสียงได้นะครับ หรือมีเสียงไปพูดอยู่ตรงกล้องนะครับ ตัวกล้องก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับ สำหรับการตั้งค่ากล้องนะครับ ในส่วนของจุดสามจุดนะครับ ก็ยังเป็นเมนูเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นเมนูเป็นกล้อง WATASHI IoT เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมี ส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินเราสามารถที่จะปิดได้นะครับ หากมันจะ รบกวนสายตานะครับ ตรงนี้ก็พลิกหน้าจอนะครับ หากเราไปกด หากเราไปติดตั้งนะครับ หากเราไปติดตั้งกับหัวไว้นะครับ ตรงนี้เสียงนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ลำโพงนะครับลำโพงที่ตัวกล้องนะครับ เราสามารถที่จะหรี่ได้นะครับ อันนี้ก็จะอย่างโหมดนอนหลับนี่ก็คือจะเป็นโหมด sleep นะครับผมก็คือกล้องจะไม่มีการบันทึกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หากเราต้องการจะดูกล้องเราก็กดที่ turn on นะครับ โดยรวมที่ตัวแอปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของไฟนะครับ แล้วก็ตัวเพลงกล่อมเด็กนะครับ ทีนี้นะครับตัวจอนะครับวิธีการเชื่อมต่อจอเข้ากับกล้องนะครับผม ตัวจอตัวนี้นะครับก็หากจะใช้งานมันเพื่อควบคุมกล้องนะครับ ก็ต้องอยู่ในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกล้องนะครับ ก็ระยะห่างจากจอกับกล้องจะอยู่ได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ทีนี้วิธีการเชื่อมนะครับ เราก็กดเข้าที่เมนูนะครับ แล้วก็มาที่ตัว รูปเฟืองนะครับ ซึ่งจอตัวนี้มันไม่ใช่จอสัมผัสนะครับ เราต้องกดเข้าที่เมนูนะครับ แล้วก็มาเลื่อนจอยสติ๊กตรงนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคครับผมมาที่หัวข้อกล้องนะครับ แล้วก็มากดที่กล้องหนึ่งนะครับ ซึ่งจอตัวนี้จะรองรับกล้องทั้งสอง ตัวนะครับ สามารถรองรับกล้องได้สองตัว แต่กล้องก็คือต้องเป็นกล้องรุ่นนี้นะครับ ผมที่จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ดับเบิลยู แอล ที หนึ่งศูนย์สามห้า นะครับ นี่เราก็มา add กล้องที่หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับการเชื่อมต่อจอกับกล้องนะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยเราก็มากดปุ่มไมค์ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะดังนะครับ กดไว้เลยนะครับ อ่าพอเรามาดังเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรากดโอเคครับผม แล้วรอมัน connect อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นการ connect ตัวจอกับกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรากด back กลับไปนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาเป็นภาพแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ control ได้เลยนะครับ เราก็กด back ให้ไปเป็นหน้าจอแบบไม่มีเมนูขึ้นมานะครับ เราก็กด pan นะครับ อ่าตัวกล้องก็จะ pan ไปได้แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนปุ่มต่างๆนะครับ บนตัวจอนะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ล็อกหน้าจอนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสานะครับ ก็อาจจะยืดความไกลได้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ หากเราโยกมันขึ้นมานะฮะแล้วทางด้านหลังก็จะเป็นลำโพงนะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ Memory Card นะครับ ช่องใส่ Memory Card ตัวนี้เอาไว้สำหรับเพื่อตอนที่เราแคปภาพผ่านจอหรือว่าบันทึกหน้าจอไว้นะครับ ก็จะบันทึกลงใน Memory ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จไฟนะครับ จะเป็น หัว ยู เอส บี นะครับ Micro ยู เอส บี นะครับ ห้าโวลต์นะครับ เป็น ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ ทีนี้ตรงกดบวกตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะเป็นการขยายภาพเข้าไปนะครับ ผมก็ขยายได้ประมาณ สาม เท่านะครับ อ่า ประมาณ สี่เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการซูมแบบดิจิตอลนะครับ มันไม่ได้เป็นซูมจากเลนส์กล้องนะครับ แล้วก็มีตรงปุ่มไมค์ตรงนี้นะครับ กดแล้วเราก็จะพูดกับ เมื่อกดปุ๊บมันก็จะเป็นการเปิดไมค์ที่จอนะครับ แล้วก็สามารถพูดผ่านจอไปออกที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ Hello สวัสดีครับ อ่ะก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะฟังเสียงได้นะครับ การฟังเสียงเราก็ กดที่เมนูนะครับ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นความสว่างหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ตัวเปิดเพลงนะครับ เราก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการเล่นวนหรือว่าเล่น random นะครับ ก็จะมีอยู่สาม track นะครับผมที่อยู่ในตัวกล้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มระดับเสียงนะครับ อ่านะครับผม แล้วก็กด back นะครับ มันก็จะกลับมาเมนู อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เปิดไฟ อ่านี่ก็จะเป็นการเปิดแล้วก็ปิดนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับสำหรับในจอตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่อเตือนการให้นมลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีเวลาให้เราตั้งนะครับ ให้เราตั้งแจ้งเตือนได้นะครับ จะเป็นการเตือนเข้ามาที่จอนะครับ แล้วก็การตรวจจับอุณหภูมินะครับ หากอุณหภูมิหรือความชื้นนะครับ มันเกินจากข้อกำหนดที่เรา อาจจะเป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ ตัวจอเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเราเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการดูแลชาญฉลาดนะครับอันนี้ก็คือเป็นการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ หรือตรวจเสียงจับเสียงรบกวนนะครับ หากมีเสียงรบกวนไปโครมครามโครมครามเราก็กังวลว่าลูกเราจะตื่นนะครับ เราก็เปิดแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ ไปที่ด้านล่างนะครับจะมีตรวจจับเสียงเด็กร้องไห้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจจับเสียงเด็กร้องไห้จริงๆนะครับ หากเป็นเสียงเด็กหัวเราะหรือว่าพูดคุยเย้าหยอกแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนมานะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับสำหรับในการช่วยดูแลลูกน้อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นระดับเสียงปลุกนะครับ ก็คือเสียงดังการ ก็จะเป็นเสียงแจ้งเตือนที่จอนะครับ แล้วก็จะมีโหมด sleep นะครับ แล้วก็ไฟสถานะพวกเนี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการ์ด เอส ดี นะครับ เราสามารถที่จะไปเช็คได้นะครับว่า ความจุการ์ดที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันพบเจอหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น screen saver นะครับ ก็คือไอตัวที่เป็นตัวล็อกหน้าจอนะครับ ตัวที่เป็นตัวล็อกหน้าจอเป็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอุปกรณ์นะครับ ตัวจอ ภาษานะครับ ตัวนี้ก็จะมีภาษาให้เราเลือกนะครับผม มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ อิตาเลียโนนะครับผม โปรตุเกสนะครับ มีหลายภาษาให้เราเลือกอยู่นะครับสำหรับในหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็การตั้งวันที่เวลานะครับ เราก็อาจจะมาตั้งวันที่เวลาตรงนี้ด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าเป็นวันที่เวลาที่ตัวจอนะครับ ไม่เกี่ยวกับในส่วนของกล้องนะครับ อย่างตัวกล้องนะครับ ถ้ามันออนไลน์นะครับ มันจะมีเวลาวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็บันทึกในส่วนของกล้องไปนะครับ แล้วก็การแคปภาพนะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็แคป อันนี้ก็คือจะเป็นการแคปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอนะครับ กดทีนึงนะครับ มันก็บันทึกนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ มันก็หยุดนะครับ แล้วทีนี้ตัว ตัว ที่เราจะเข้าไปดูภาพที่เราบันทึกไว้ก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราก็เข้ามาดูนะครับ มันจะมีวันที่เวลาบอกเราอยู่นะครับ อ่า ไอเสียงน้อยที่ผมบอกที่เป็นแท็กที่สี่นะมันจะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ ก็ระวังนิดหนึ่งนะฮะ เผื่อมันดังขึ้นมาแล้วลูกอาจจะตื่นนะครับผม สำหรับกล้อง Wi-Fi รุ่น ดับเบิลยู แอล ที หนึ่งศูนย์สามห้า Baby Monitor ตัวนี้นะครับ ผมก็มีมาแนะนำเบื้องต้นประมาณเท่านี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าหากซื้อไปแล้วแล้วเกิดปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่ หนึ่งเจ็ด เก้าห้า หรือ ศูนย์สอง สามหนึ่งแปด แปดแปดเก้าเก้า นะครับ จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผม สวัสดีครับ